หลังวะ
อืม เบาะหลังก็ได้นะ ลองดูไหม
ยังบอกหน้าเหมือนหน้ามันจะใกล้ๆอ่ะ
อืม ได้ไหม
ก็ได้อ่ะเอาไงเอาเลยนะ
อืม เอาเลย
สวัสดีค่ะไอนะคะ มามา
อืม
สวัสดีค่ะไอนะคะต้องอยู่ในคลิปนะจปไอนะคะ วันนี้ค่ะไอจะมาตอบคำถามห้าคำถามที่โดนถามบ่อยนะคะแล้วก็มีน้องๆเนี่ยส่งเข้ามานะคะจากเพจจปไอแลนด์วันนี้ไอก็เลย list มานะคะว่าห้าคำถามที่ที่ถามบ่อยสุดอะอะไรบ้างเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ ข้อแรกนะคะมีน้องถามมาว่าน้องตอนนี้ค่ะเรียนปีสี่คณะวิศวะวิศวะ ประมาณนี้ค่ะถ้าเกิดว่ามีน้องๆคนไหนหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะคะ เอ่อมีมีข้อสงสัยสอบถามเกี่ยวกับงานด้านจปเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะคะเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงอาจจะรวบรวมแล้วก็อาจจะสรุปนะคะเป็นคลิปตอบคำถามนะคะเกี่ยวกับงานด้านจปวิชาชีพค่ะวันนี้ประมาณนี้นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กด subscribe ให้ไอด้วยนะคะแล้วก็ฝากเพจค่ะจปไอแลนด์นะคะเกี่ยวกับงานด้านจปวิชาชีพค่ะวันนี้ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เปิดแป๊บนึงร้อนมากค่ะ เหงื่อเต็มเสื้อแล้วเนี่ย เป็นไง อันนี้ไม่
ลองดูสิคะ
ไม่รู้ว่าตกหล่นตรงไหนหรือเปล่าแต่ก็ ประมาณนี้แหละ ขอลองดูก่อนนะ
อืม ลองดูกัน
อ่ะดูละมาดูกันค่ะ
มาดูกันค่ะ
ร้อนมากค่ะ สวัสดีค่ะจปไอนะคะ
ตั้งอยู่แล้วอ่ะ
วันนี้ค่ะไอจะมา list คำถามห้าคำถามที่โดนถามบ่อยนะคะเกี่ยวกับงานด้านจปวิชาชีพนะคะแล้วก็มีน้องๆนะคะส่งคำถามเข้ามาจากเพจจปไอแลนด์นะคะวันนี้ก็จะมาตอบคำถามให้สั้นๆนะคะเรามาเริ่มที่คำถาม
เดี๋ยวมันในแอปมันสามารถเปิดดูได้อีก